นิทานลูกส้มขอนำเสนอเรื่อง เมียแลก นิทานทุกเรื่องเราเขียนและจัดทำขึ้นมาใหม่จากจินตนาการผู้เขียน ขอทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ยังมีสองผัวเมียคู่หนึ่ง นามว่านางผินกับนายโชติ ทั้งสองคนอยู่กินกันมานับหลายปี และความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นัก เหตุเพราะช่วงหลังๆมาทั้งคู่นั้นก็ต่างทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยครั้ง หรือแม้กระทั่งเบื่อกันและกัน และมักจะหาเรื่องทะเลาะกันอยู่เสมอ เหตุใดทุกวันนี้ พี่จึงกลับมาบ้านช้าเช่นนี้ แอบไปไหนมาหรือ พี่จะแอบไปไหนมาแล้ว เลิกงาน พี่ก็กลับมาแต่บ้าน อย่าหาเรื่องทะเลาะกันได้ไหม วันนี้พี่เหนื่อยมากเลยนะ กลับมาแทนที่จะทำกับข้าวกับปลารอให้ผัวกิน แต่นี่ต้องมานั่งทะเลาะกับน้องทุกวัน ไม่เบื่อบ้างหรือยังไง ก็เพราะพี่เป็นเช่นนี้ยังไงล่ะ ฉันถามนิดถามหน่อย ก็จ้องแต่จะโวยวายใส่กัน จะไม่ให้ฉันโมโหหรือสงสัยได้ยังไงกันล่ะ โชติเมื่อไม่รู้ว่าจะพูดอย่างไร เพราะต่อให้พูดไปเมียของเขานั้นก็จ้องแต่จะโวยวายใส่ตน เขาจึงเลือกเงียบและไม่พูดเพื่อดับอารมณ์ไฟที่ร้อนรนอยู่ในตัวเมีย และนางผินมักจะเป็นแบบนี้ทุกวัน จนทำให้นายโชตินั้นเริ่มรู้สึกเบื่อหน่ายในตัวเมีย และตัวนายโชติเองก็อยากจะได้เมียที่ไม่รู้จักจู้จี้ขี้บ่นแบบนี้ ยังมีอีกคู่หนึ่งเป็นผัวเมียกันมีนามว่านางนุชกับนายอ้วน ทั้งสองผัวเมียคู่นี้ไม่ค่อยมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเท่าไรนัก เพราะนางนุชเธอเอาแต่เงียบมากเกินไป และไม่ชอบทำงานบ้านอีก ส่วนนายอ้วนก็อยากจะได้เมียที่รู้จักทำงานบ้าน เพราะตัวเขานั้นต้องการที่จะให้เมียตนมาแบ่งเบาภาระในงานบ้านบ้าง แต่นางนุชกลับไม่ทำอะไรเลยสักอย่าง นั่นเลยทำให้นายอ้วนกลุ้มใจอย่างมาก และไม่รู้จะหาวิธีใดแก้ไข นุช น้องรู้จักช่วยพี่ทำงานบ้างจะได้ไหม วันนี้พี่กลับมาจากทำงานก็เหนื่อยมากพอแล้วนะ อย่างน้อยช่วยพี่ทำงานสักนิดก็ยังดี เดี๋ยวที่เหลือพี่จะจัดการเอง ข้าวปลาอาหารก็ไม่มีเตรียมรอไว้เลย พี่ก็หิวใจแทบขาด ต้องออกไปหาเงินหางานทำอีก นายอ้วนพูดจากับนางนุชด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนและไม่บังคับให้นางนุชมาทำตามที่ตนเองขอร้อง นางนุชก็ไม่สนใจอะไรที่นายอ้วนพูดสักอย่าง แถมเธอนั้นไม่มีโต้ตอบกลับผัวแต่อย่างใด และนั่นก็เป็นสิ่งที่ทำให้นายอ้วนตัดสินใจที่จะแต่งงานกับนางนุช เพราะก่อนหน้านี้เขาอยากจะได้เมียที่เชื่อฟังไม่เถียงตน จนทุกวันนี้เขาก็ได้ตามที่ตนเองต้องการ แต่ตัวนายอ้วนก็อยากจะขอเมียสักอย่าง ก็คือช่วยทำงานบ้านบ้าง แต่แล้วอยู่มาวันหนึ่ง ชายหนุ่มทั้งสอง นายอ้วนและนายโชติก็ตัดสินใจเดินทางมาหาอาจารย์ ที่เขานั้นมีวิชาอาคมเกี่ยวกับไสยศาสตร์มากมาย และชายหนุ่มทั้งสองก็อยากจะหาวิธีที่จะทำให้เมียของพวกเขา เลิกเป็นในสิ่งที่ตนเองไม่ชอบแบบนี้ เอ็งมาทั้งสองคนมาหาข้าพร้อมกัน มีอะไรต้องการให้ข้าช่วยหรือ ผมอยากจะขอให้เมียผมเลิกขี้บ่น เลิกจู้จี้จุกจิกผม ผมอยากได้เมียที่ไม่จู้จี้จุกจิก เหมือนเมียคนอื่น นางนั้นมีดีอย่างเดียวก็คือทำงานบ้านเก่งเท่านั้นเลยครับท่านอาจารย์ ผมก็อยากได้เมีย เมียที่รู้จักทำงานบ้านเก่งๆ แล้วก็เป็นคนที่หัดพูดจาต่อล้อต่อเถียงกับผมบ้าง ไม่ใช่สักแต่จะเมินเฉยกับคำพูดของผมทุกอย่าง เหมือนเมียของผมที่เป็นอยู่ในปัจจุบันขอรับท่านอาจารย์ ชายทั้งสองได้เล่าเหตุการณ์ในสิ่งที่เมียของตนเองเป็น และพวกเขาประสบพบเจอมา อีกทั้งยังได้พูดในสิ่งที่ตนต้องการให้กับอาจารย์ได้ฟัง เมื่ออาจารย์เห็นเช่นนั้น เขาจึงตัดสินใจ และได้เห็นว่าเมียของทั้งสองคน ก็ต่างคนต่างมีคุณสมบัติที่แตกต่างกัน จึงตัดสินใจที่จะให้ชายทั้งสองนั้นลองสลับแลกเมียกันดู เพื่อเป็นการทดสอบว่า หากชายทั้งสองคนได้เมียในแบบที่ตนเองอยากได้แล้ว จะเป็นอย่างไร เท่าที่ข้าได้ฟังพวกเองทั้งสองพูดมาแล้ว ทำไมพวกเองไม่ลองแลกสลับเมียกันดูล่ะ วิธีนี้เองอาจได้เมียในแบบที่เองต้องการ อีกคนก็อยากได้เมียไม่ขี้บ่น อีกคนก็อยากได้เมียทำงานบ้านเก่งๆ พูดจาต่อล้อต่อเถียงเก่ง พวกเองสนใจหรือไม่ แต่ถ้าหากแลกกันแล้ว พวกเองจะไม่สามารถแลกเมียกลับคืนได้อีกนะ เมื่อชายหนุ่มทั้งสองได้ยินที่อาจารย์พูดเช่นนั้น ก็ทำให้เขารู้สึกลังเลในการตัดสินใจ หากพวกตนตัดสินใจผิดพลาดจะเกิดอะไรขึ้น และถ้าหากแลกกันแล้วจริงๆ จะไม่สามารถแลกกลับคืนได้ แต่ในใจของทั้งคู่ก็เบื่อหน่ายกับเมียของตนเต็มทีแล้ว อีกทั้งยังอยากที่จะลองแลกเมียกับอีกฝ่ายดู เพื่อจะให้ทั้งคู่นั้น เป็นเมียในแบบที่ตนฝันไว้ และไม่นาน ชายหนุ่มทั้งสองก็ตกลงปลงใจ เห็นชอบพร้อมกัน จึงได้พูดกับอาจารย์ว่า ผมตกลงครับ ผมจะลองแลกเมียกับชายคนนี้ดู ผมก็เช่นกันครับ ว่าแต่ท่านจะทำอย่างไรลือ แล้วเมียของพวกเราจะรู้ตัวหรือไม่ ว่าพวกเราจะสลับเมียกัน พวกเธอจะเห็นด้วยหรือไม่ขอรับท่านอาจารย์ ข้ามีวิธีของข้าก็แล้วกันนะ แต่เองทั้งสองตัดสินใจดีแล้วใช่หรือไม่ ตัดสินใจดีๆนะ พวกเองสองคน และเมียของพวกเองจะอยู่กินด้วยกันมานานแล้ว หากคิดจะแลกเมียกัน ตอนนี้ข้าเกรงว่าพวกเองจะไม่ชินเอานะ ท่านอาจารย์ถามชายหนุ่มทั้งสองเพื่อความมั่นใจอีกรอบ และชายหนุ่มทั้งคู่ก็ต่างยังคงยืนกรานที่จะแลกเมียโดยที่ไม่สนใจใดๆทั้งสิ้น และเมื่อเป็นเช่นนั้น อาจารย์ก็ได้ทำพิธีให้กับทั้งสองคนเพื่อแลกสลับเมียกันในที่สุด และภายในระยะเวลาไม่นาน พิธีก็เสร็จสิ้น ชายหนุ่มทั้งสองต่างก็แยกย้ายกันกลับบ้านทันที นายโชติเมื่อไปถึงบ้านก็พบกับหญิงสาวคนหนึ่ง ซึ่งเธอคนนี้ไม่ใช่เมียของตนเป็นอย่างแน่แท้ จึงทำให้เขาสงสัยว่าทำไมหญิงคนนี้ถึงมาอยู่ที่บ้านของเขาได้ แต่แล้วจู่ๆหญิงผู้นั้นก็ได้พูดขึ้นว่า กลับมาแล้วเหรอจ๊ะพี่ วันนี้ทำงานเป็นยังไงบ้าง เหนื่อยไหม นายโชติเมื่อได้ยินหญิงสาวพูดเช่นนั้น ก็ทำให้เขาคิดได้ว่า เขาได้ทำพิธีแลกเมียกับชายหนุ่มคนนั้น และเมียของชายหนุ่มคนนั้นก็คงกลายเป็นเมียของตนแล้ว เมื่อเขาจ้องมองตั้งแต่หัวจรดเท้า เห็นว่าเธอมีหน้าตาที่สวยมาก ผิวพรรณที่ดูดี อีกทั้งยังพูดจาอ่อนหวานไม่เหมือนกับเมียเก่าของตน นั่นจึงทำให้เขานั้นประทับใจในการแลกเมียในครั้งนี้เป็นอย่างมาก ส่วนทางนายอ้วน เมื่อกลับมาบ้าน เขาก็ได้พบเจอกับหญิงสาวคนหนึ่ง ซึ่งคือนางผิน เมียของนายโชติ และตอนนี้เธอก็ได้มาอยู่ที่บ้านของนายอ้วนเช่นกัน เธอได้พูดกับนายอ้วนขึ้นว่า ทำไมวันนี้พี่ถึงกลับมาบ้านช้าเช่นนี้ อาหารที่ฉันทำเตรียมไว้เย็นหมดแล้วรู้ไหม หากกลับมาช้ากว่านี้ ฉันคงจะเทให้หมากินหมดแล้วนะ รีบไปอาบน้ำอาบท่าเสีย แล้วรีบมากินข้าว เย็นหมดแล้ว ฉันหิว เมื่อนายอ้วนได้ยินนางผินพูดเช่นนั้น ก็ทำให้เขารู้สึกประทับใจเช่นกัน เพราะในที่สุดแล้ว ตนก็ได้เมียทำงานบ้านเก่ง พูดจาต่อล้อต่อเถียงเขาได้จริงๆ อีกทั้งนางผินนั้นก็ยังมีหน้าตาที่สวยสง่างามอีกด้วย และนั่นก็ทำให้นายอ้วนรู้สึกประทับใจในการแลกเมียครั้งนี้เช่นกัน และคิดว่าตนนั้นคิดถูกแล้วที่ได้แลกเมียในครั้งนี้ แต่ระยะเวลาผ่านไปได้ไม่นาน ชายหนุ่มทั้งสองคนก็ต้องกลับมากุ้มใจอีกครั้ง เพราะแม้ตอนนี้ถึงจะได้เมียในแบบที่ตนอยากจะได้แล้ว แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้พวกเขานั้นมีความสุขแต่อย่างใด เพราะเมียของนายโชติที่เป็นนางนุช ในตอนนี้เธอไม่ช่วยนายโชติทำงานบ้านใดๆเลย แม้ว่านางนุชจะไม่ขี้บ่นไม่จู้จี้จุกจิกเหมือนนางผิน แต่กลับทำให้นายโชตินั้นคิดถึงนางผินที่เป็นเมียเก่าของตนมากๆ ที่ทั้งทำงานบ้านเก่ง และหากตัดเรื่องขี้บ่นจู้จี้จุกจิกไปแล้ว มันก็เป็นเพียงเรื่องเล็กน้อย ส่วนทางนายอ้วนที่ได้นางผินไปเป็นเมียตอนนี้ ก็ทำให้เขารู้สึกคิดถึงนางนุชที่เป็นเมียเก่าเมียรักของตน ถึงแม้ว่าจะทำงานบ้านไม่เก่ง แต่ก็ไม่ขี้บ่นเหมือนนางผินในตอนนี้ เธอทั้งจู้จี้จุกจิกจนน่ารำคาญ ตัวเขานั้นรู้สึกเบื่อหน่ายมาก และภายในระยะเวลาไม่นาน ชายหนุ่มสองคนก็อดทนกับเมียทั้งสองแทบไม่ไหว จึงตัดสินใจกลับไปหาอาจารย์ เพื่อจะขอร้องให้อาจารย์นั้นทำพิธีแลกเมียของพวกตนกลับมาคืน ท่านอาจารย์ขอรับ ผมไม่ไหวกับเมียของกระผมแล้ว เธอไม่ทำอะไร แถมยังทำอะไรไม่เป็นสักอย่าง อีกทั้งยังเพิกเฉยต่อคำพูดของกระผม พูดจาเหมือนพูดกับต้นไม้อย่างไรอย่างนั้น ขอให้ท่านนำเมียของกระผมมาคืนจะได้ไหมขอรับ ผมก็เช่นกันครับอาจารย์ ผมทนเมียขี้บ่นแบบนี้ต่อไปไม่ไหว บ่นจนผมหูชาทุกวัน ถึงแม้ว่าเธอจะทำงานเก่งก็จริง แต่แบบนี้ผมก็ไม่ไหวแล้วขอรับ ผมเองขอเมียของกระผมกลับคืนมาเถิด จะได้ไหมขอรับ นายโชติเมื่อได้ยินที่นายอ้วนพูดจาว่าเมียของตนเองเช่นนั้น จึงทำให้เขารู้สึกโกรธเคือง ว่านายอ้วนต่อว่าเมียตน เองจะมาว่าเมียของข้าอย่างนั้นได้อย่างไรวะ ถึงว่าเมียของข้าจะขี้บ่นแต่เธอก็ทำงานบ้านเก่งไม่เหมือนเมียของเองหรอก วันๆไม่ทำอะไร เองทนไปได้ยังไงหรือวะ เองก็ไม่ต่างกันกับข้านักหรอก มาว่าเมียข้าทำอะไรไม่เป็น เมียของเองนั้น เอาแต่ขี้บ่นบ่นจนข้าหูชาไปหมดแล้ว มีดีก็แค่ทำงานบ้านเก่งเท่านั้น ต่อให้เมียของข้าทำงานบ้านไม่เก่ง แต่อย่างน้อยเธอก็ไม่ขี้บ่น ไม่มาด่าว่าข้าเลยสักคำ เพราะข้าเองก็ทำงานบ้านได้อยู่แล้ว ไม่ต้องจำเป็นได้เมียที่ทำงานบ้านเก่งๆหรอกนะ ชายหนุ่มทั้งสองคนถกเถียงกันเกิดขึ้น เพราะไม่ชอบให้อีกฝ่ายมาพูดว่าเมียตนไม่ดี และเมื่ออาจารย์เห็นเช่นนั้น ท่านจึงรีบเข้าไปห้ามปรามให้ชายหนุ่มทั้งสองหยุดทะเลาะกัน แล้วก็ได้พูดขึ้นอีกว่า เป็นอย่างไรเล่า ตอนแรกพวกเองทั้งสองคนก็มั่นใจและยืนกราน บอกว่าจะแลกเมียกันอย่างแน่นอน แต่สุดท้ายแล้ว ไหนว่าได้เมียในแบบที่ตนอยากได้สมใจปอง ทำไมตอนนี้อยากกลับมาแลกคืน ทั้งที่ตัวข้าก็บอกเองไปก่อนหน้านี้แล้วนะ ว่าพวกเองจะไม่สามารถแลกเมียกลับคืนได้ ชายหนุ่มทั้งสองคนเงียบ แล้วก็ก้มหน้าไม่พูดไม่จา เพราะตัวของพวกเขานั้นก็รู้สึกผิดที่มองเมียแบบมุมแย่ๆมาโดยตลอด แต่ทว่าหากตัดข้อผิดพลาดเรื่องเล็กๆน้อยๆในที่ตนไม่ชอบในตัวเมีย ที่เหลือเมียของพวกเขานั้นก็ดีที่สุดไม่มีใครเทียบเทียมสำหรับพวกเขาแล้ว และรู้สึกผิดที่ตัดสินใจกับการกระทำแลกเมียของตนในครั้งนี้ ฮ่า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  ในที่สุดก็คิดได้สักทีนะ จำคำของอาจารย์ไว้นะ เอ็งทั้งสองควรเห็นคุณค่าในตัวเมียให้มากๆและนี่ก็เป็นบทเรียน ที่ข้าอยากจะให้พวกเอ็งได้เจอและรับรู้ไว้ ว่าเมียในฝันที่พวกเอ็งอยากได้นักได้นะ มันอาจไม่ได้ดีแบบที่พวกเอ็งคิดเสมอไป หญิงทุกคนต่างมีคุณค่าในแบบที่ตนเองเป็น และอาจจะแตกต่างกันไปบ้าง พอตอนนี้นึกได้พวกเองก็พอจะรู้แล้วใช่ไหมว่าก็มีเมียที่ดีที่สุดอยู่แล้ว แต่เองดันตัดสินใจที่จะแลกเมีย สุดท้ายพวกเองก็อยากได้เมียคนเดิมกลับคืนมา สิ่งใดที่ไม่พอใจในตัวเมียเองก็ค่อยๆปรับปรุงกันซะเถิดนะ ไอ้อ้วน ตัวเองเองก็เป็นคนพูดเองว่าสามารถทำงานบ้านแทนเมียได้ทุกอย่าง ก็ทำไปเถิดจะบ่นอะไร ส่วนเองไอ้โชติ เมียของเองจู้จี้ขี้บ่นก็เป็นเพราะว่าเธอนั้นเป็นห่วงเองต่างหาก ทีนี้เข้าใจคุณค่าในตัวเมียเองแล้วใช่ไหม ชายหนุ่มทั้งสองคนเมื่อได้ยินอาจารย์พูดเช่นนั้น ก็ทำให้พวกเขาเข้าใจ และนึกคิดกับสิ่งที่ตนกระทำ เพราะในใจของพวกเขานั้นก็ไม่มีใครดีกว่าเมียของตนแล้ว และพวกเขาก็ได้เห็นคุณค่าของเมียตนที่ตนรัก หญิงทุกคนต่างมีคุณค่าในตัวของตัวเอง แต่อาจจะมีนิสัยแตกต่างกันไป ก่อนที่จะตัดสินใจแลกเมียตอนนั้น พวกเขาทั้งสองก็คิดว่าแต่เมียตนไม่ดี มองในมุมที่ไม่ดีของหญิงทั้งสอง แต่ทว่าตอนนี้สุดท้าย พวกเขาทั้งสองก็อยากได้เมียคนเดิมกลับคืน สิ่งใดที่ไม่พอใจในตัวเมีย เขาก็คิดที่จะปรับปรุงเข้าหา ตัวนายอ้วนเองเป็นชายที่ทำงานบ้านเก่ง ตนจึงหันมาทำงานบ้านแทนเมียโดยที่ไม่บ่นสักคำ ส่วนตัวนายโชติก็ได้เมียที่จู้จี้ขี้บ่น นั่นก็เป็นเพราะว่าเธอเป็นห่วง เขาก็พยายามปรับตัวให้เข้าใจในตัวเมีย จึงได้บอกอาจารย์และขอร้องท่านอาจารย์ไป สองชายหนุ่มเมื่อได้ยินอาจารย์พูดจบ ก็ทำให้เขาสำนึกได้กับสิ่งที่ตนกระทำ เพราะในใจของชายทั้งสองตอนนี้ไม่มีใครดีกว่าเมียของพวกเขาจริงๆแล้ว และทั้งสองก็ได้เห็นคุณค่าในตัวเมียของซึ่งกันและกัน ส่วนอาจารย์ก็คงเห็นว่าทั้งคู่ได้สำนึกผิดจริงๆ ก็เลยตัดสินใจที่จะทำพิธีสลับแลกเมียคืนให้กับทั้งสองทันที ตอนแรกที่อาจารย์บอกไปว่าไม่สามารถแลกกลับคืนได้ ท่านแค่ต้องการอยากจะดัดนิสัยของชายหนุ่มทั้งสองที่เอาแต่ใจ มองแต่เมียไม่ดี แต่หารู้ไม่เป็นเพราะใจตนนั้นที่คิดอคติ ทั้งที่ตอนแรกก่อนจะแต่งงาน ก็ยินดีและรับรู้อยู่แล้ว ว่าเมียของตนมีนิสัยเป็นอย่างไร จนในที่สุดพิธีการแลกเมีย สลับเปลี่ยนอาจารย์ทำเสร็จสิ้น ทั้งคู่จึงรีบกลับไปบ้านของตน เพื่อไปหาเมียที่ตนรักทันที และนายอ้วนกับนายโชติก็ไม่คิดที่จะมาทำพิธีแลกเมียเช่นนี้อีกแล้ว เพราะทั้งคู่ก็ต่างรักเมียตนมากขึ้น และเข้าใจในสิ่งที่เมียของพวกตนนั้นเป็น ตั้งแต่บัดนั้น ชายทั้งสองจึงได้กลับไปอยู่กับเมียของตนจริงๆ ที่ตนนั้นรักพวกนางมาก แล้วก็ทำให้ชีวิตของพวกเขานั้น อยู่กันอย่างมีความสุข แล้วไม่คิดที่จะไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์อีกต่อไป จบแล้วนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน ได้มีแรงใจทำนิทานเรื่องเล่าดีๆต่อๆไปด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ